สบายดีตอนเช้าครับผม กับเช้าวันสุดท้ายของการเดินทางนะครับ มาดูบรรยากาศ โอ้โห ดูหมอกสวยมาก บรรยากาศตอนเช้าๆเวลา6 โมงเช้า หมอกยังเต็มเลยครับ หมอกบนภูเขาข้างบนครับ โอ้ฟินครับ สวยมาก เรากำลังจะไปกันที่ตลาดครับ ไปเบิ่งกันครับ ตลาดมีหยังกินมาครับ วัดกลางเหรอ สุวรรณมะ มารามอะไรสักอย่างนะอ่านไม่ออก โอ้บรรยากาศงามหลายครับผม เป็นหมอกเลยครับ เต็มเลยครับ หมอกเดี๋ยวตามภูเขา จะไปเบิ้งบรรยากาศตลาดกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ครับผมบรรยากาศตลาดเช้าวังเวียงตอนเช้าๆครับ นี่ครับเป็นปลาครับผม ปลากระทิง เจ้าเกียร์ตัวนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินแล้วครับนะ
เอาไปหมกเอาไปปิ้ง
เอาหมกไปปิ้งนะ อีเกียอีเกีย
กินบ่ได้
ครับบรรยากาศตลาดริมน้ำสอง
ขาย15
ติดกับวิวเขาวิวหมอกนี้เลยครับ เดี๋ยวเดินดูกันครับ ค่อยมาหาอะไรกิน เดินให้มันสุดกัน สุดแล้วหรือยัง ที่นี่ก็จะมีของแปลกๆที่บ้านเราไม่มีนะครับพวกอีเกีย ตัวเจียนะครับ ตัวเจีย แล้วก็กระหอกปิ้ง อ้อมอะโวคาโด มากยังนี่ครับนี่ ฮะ
มักซู
รสชาติยังไงครับ ส้มๆ
หวาน
เอาหวานบ่
หวานกับบ่หวานเนี่ยรสชาติคือมักแตงนี่
อ๋อต้องเสร็จว่า เอาไปกินกับหยังนี่
คั่ว คั่วลวกกับแจ่ว
อ๋อครับ กับแจ่วกับ เอาต้องลวกกันบ่ โอ้บ่ลวกกินบ่ได้
บ่ได้
บ่มีหม้องเฮ็ด <laughs> ขอบใจหลาย ฝั่งลาว โอ้ปลาตัวบักใหญ่เลย นี่ปลาเนี่ยตัวบักใหญ่นึง ปลาดุกบักใหญ่เลย
เอาปิ้ง
ปิ้งหยังนี่นี่
อันนี้ตัวเจีย
อาเจีย
เออ
ข้างข้าวนะบ่
นั่นแหละ
ไม่เท่าใดเนี่ย
ไม่10,000 กีบ
4,000 กีบไปซิมกันเอาซิมลอง ของแปลกอันนี้อีหยัง
อันนี้ตัวเป็ด
ไก่เป็ด
อันนี้เป็ด อันนี้ไก่ เออปิ้งหนึ่ง20,000อันนี้ปิ้งหนึ่งนะอุ่นนะ
ปิ้งนึงครับ
เอาบ่ปิ้งอันนี้
ว้าใหญ่โพด
กับข้าวเหนียว
มันสิได้กินอย่างเดียว อันนี้อีหยังนี่
อันนี้ก็คือกันและหัวตีนมัน
เป็ดเหรอ
ไก่
อ๋อไก่
เออเป็ดมีแต่แนวนี้ เป็ดนะหมดละอันนั้นปีกตีน เอาแล้วแม่ยายมันก็กินนะไปซักโอ้ไปกินอยู่ห้านก็ยังแพงเลย
อืม
เอาไปแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวอยู่ทุ่มมีปั้นแล้วกันแล้ว ปลานี่คนไทยมาเอาหลายขนาดนะกูละห้าปีห้าปี
ไก่ปิ้งไก่ หาปิ้งพุ่นอ่ะ
เออคนเอาไปกินครอบครัวคนเลย
อันนี้ไก่นี่เป็ด
แม่แหละ อันนี้เป็ดเอออันนี้ไก่อันนี้เป็ดเราจะเอาเป็ดเอาเป็ดเนี่ย
เป็ดไปซิมก็ได้ อันนี้ตัวกระรอกครับ ตัวกระรอกมีแบบ ตากแห้งแล้ว ไม่น่าจะเอาข้ามได้ครับ เพราะบ้านเราไม่น่าจะเอาข้ามไปได้
ได้เขาก็ข้ามไป
หืม
ข้าวนั้นอยู่อุดรให้เอาแนวนั้นเราบอกไปเขาเคยเอาอัน
อีน่ะ
ที่พ่นมันออกแล้วเราก็ใส่ถุงยาง
ความไทยเสียจี ครับผมบรรยากาศวังเวียงตอนเช้าๆครับอยู่ที่ตลาดเช้าวังเวียง ได้นะครับปิ้งเจีย ค้างคาว
ข้างขาวเด้
เอาไปซิมเอาไปซิม
ข้างขาวอันนี้แซ่บแต่มันอยู่น้ำบางไม้มันบ่ได้อยู่น้ำอันนั้นเด้
ตัวน้อยเนาะ เอ้าบ่ เอาอยู่ในอันโกนไม้บ่
แม่นน้ำบางใบบางไม้นี่นะหน่อไม้นี่นะ
อืม
เขาจะไปสับแล้วมันอยู่ใน
นี่นกอย่างบุปากแดงๆนกเขาบ่นี่
เออนกเขา
นะเขาบ้านนี่คือจั่งซี้
เขาบ้านค่อยว่ามันมีสองเขานะอันนี้นกเขาเขียวแล้วก็มีนกเขา
ว้า
นกเขาเขียวมันอยู่ป่าแนว
ว่า
นกเขาเขียวอันนี้นกป้า
หนึ่งเขาเลี้ยง นกเขาไอ้เขาเลี้ยงมันลาย
นกเขาอันนั้นนกเขาขันอะไรนะ
อืม แม่นๆนกเขาบ้านผมมันจั่งซั้นแหล้ว
ประวานเด้อตัวหอกเด้อ
บักแขนบักแขน เดี๋ยวดูบรรยากาศเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวรอเอา ปิ้งเจีย กับปิ้งเป็ดกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเช้าๆครับผมที่ตลาดเช้าวังเวียงครับ เดี๋ยวเราหาข้าวเหนียวก่อนครับ หาซื้อข้าวเหนียวก่อน มาเรายังไม่กินข้าวเหนียวสักคำเลยครับ อาหารตับ เนี่ยนี่มีข้าวเหนียวขาย พอดี อันนี้ขายจั่งใดเนี่ย อันหมูบ่ครับ หมู อันนี้เนื้อเอาเนื้อก็ได้ หืม เผ็ด กับข้าวเหนียวนำนะ บ่ข้าวเหนียว
ข้าว อันเดียว ข้าวอะมังหน่อย
บ่นี่โล15,000 16มัน15
ยามันข้าว
ข้าว ข้าวเดียวกันหมด
ข้าวเดียวหมด
ตอนมันได้ค่ะ ถ้าเดือปลาดุกใส่มาหน่อยแอป หน่อยบ่หน่อย ขายแต่6,000 นึง
โลสัก8,000 30,000เครื่องมันเด็กเดือดเหนือ
ว่าคันเฮาซื้อขายสักอะไร26
หกบ่ได้เสียสักแปดเถอะ นี่นี่ ได้นี่ได้
ไปซื้ออยู่ตลาดหน่อยไปซื้อ
เนี่ย 8,000ตัวเนี้ย
ไปซื้อสไลด์ของกูแต่นั่น ของผู้เดิน
เท่าใด
ผู้เดียวเอาเนี่ย
สองถือบ่
8,000เลยไหม
ได้แล้วครับ กับข้าวแล้วก็ข้าวเหนียว เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันครับ60 กว่าบาท ให้ไม่ถึง ประมาณ40 บาท ถูกเวอร์ ครับผมบรรยากาศ ตอนเช้าที่วังเวียงครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายผมนะครับ ที่จะอยู่วังเวียง เราจะกลับกันแล้วนะครับ ก็กลับรถไฟ ลาวจีนเหมือนเดิมนะครับ ผมได้จองตั๋วไว้แล้ว เรียบร้อย พนักงาน เอเจนซี่เขาก็เอาตั๋วมาให้ที่ห้องพักเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปลองกินกันครับผม ว่ารสชาติปิ้งเกียร์ กับไส้อั่วรสชาติไงนะครับ เดี๋ยวไปลองกินกัน ไปกันครับผม มาครับผมมาถึง ที่พักแล้วครับ ไส้อั่วที่เราไปซื้อมา วันนี้หมดไปประมาณ 80 บาท หรือเปล่า ให้ประมาณ100ไม่ถึง100อ่ะประมาณ80 บาท นี่ปิ้งเป็ดใหญ่มาก นี่ครับผม ช็อตเด็ด ไฮไลท์เลยครับ ตัวเจียปิ้ง ไม่เคยกินเลยนะครับ โอ้มีขนด้วยวะเขาไม่เอาขนออกเลยวะ โอ้ ลอง ใครไม่เคยอยากกินดีกว่าครับ แนะนำให้ลองครับ อร่อย มาชิมปิ้งเป็ดดูครับ ปิ้งเป็ดร้อนๆ ชอบ ปิ้งเป็ดอร่อยครับอร่อยมาก เดี๋ยวชิมไปคำหนึ่งจะ ปิดคลิปแล้วครับผม เดี๋ยวไปเจอกันกับบรรยากาศกลับบ้านนะครับ ไปหาของฝากไปฝากที่บ้านนะครับ ไปแล้วครับผมคำสุดท้ายครับ อร่อยครับ 11 โมงแล้วนะครับ เราจะออกไปขึ้นรถไฟกันนะครับ เดี๋ยวรอรถมานะ เดี๋ยว รอรถมาแล้วนั่งรถไปที่สถานีรถไฟกันครับ ผมได้ตั๋วรอบบ่าย 2:30นะครับผม
ได้บ่
อันนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยครับเช็คเอาท์เรียบร้อยครับผม รอเวลาอย่างเดียว ครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าสถานีรถไฟวังเวียงแล้วนะครับเนาะ และกำลังจะกลับกันแล้วครับ ผมได้ตั๋วแล้วครับ เดี๋ยวไปเช็คอินแล้วก็ ตรวจสัมภาระครับผมข้างในกันครับ แล้วก็รอรถไฟออกตอน บ่าย 2:49ครับ เดี๋ยวเจอข้างในครับผม ไปกันครับ รอบหน้ามานะครับ จองแค่ขามาพอครับ ขากลับ เราให้ทางโรงแรมเขาจองให้ครับ ถูกกว่า แนะนำนะครับ อันนี้ของที่ห้ามเข้านะครับผม แล้วครับ เรียบร้อย มันจะเป็น เครื่องตรวจเหมือนเรานั่งเครื่องบินนะครับ เราจะเอาเก้าอี้ไอ้กระเป๋าไปวางไว้แล้วมันก็สไลด์ผ่านเครื่องสแกนนะครับ เดี๋ยวนั่งรอเวลาก่อนนะผม รอรถไฟมาแล้วก็ รอเวลาออกกันครับ บรรยากาศ ของการออกไปให้ความหมายชีวิตครับผ่านรายการไปไหนก็ไปครับ ไปเจอกันครับผม เบอร์ 6ไปอีก2 เสา เดี๋ยวรอรถมาครับผม แล้วเราก็มาลุ้นอีกว่าเราจะมีรถ จากสถานีรถไฟไปที่หน้าด่านไหมครับ
乘81次列车，型号1站，请按车厢位置
นี่มั้ง 2 เสา
有序排队上车，不要越过安全白线，
รอตรงนี้ครับ
注意安全。带小孩的旅客。
ดูเบอร์ 6เบอร์ 6ไปแล้วครับ กลับบ้านกัน10F ขออนุญาตนะครับเด้อ
车厢的间隙，味道站下车走动的旅客，请您留意开车提示。
ครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะครับ ขึ้นรถตรงหน้า สถานีรถไฟนะครับ เราคิดคนละ100นะครับ เขาจะไปส่งเราถึงหน้าด่าน ผมว่าถูกนะครับตอนมาผมเสียประมาณ500-600ครับ กว่าจะมาถึงนี่ครับ สบายดี ตอนนี้ก็มาถึงด่านข้ามด่านกันเลยครับ อันนี้ผมยังอยู่ฝั่งสปปนะครับได้ซื้อของฝากผู้เฒ่าครับผม หมดนี่หมดประมาณ400เกือบ500ครับ เพราะว่าผมจะบ่แลกเป็นเงินนะเงินไทยนะผมจะเก็บไว้เหลือเท่าใดผมจะเก็บไว้เพราะว่าแลกมันบ่คุ้ม เราเก็บไว้ใช้รอบหน้าเพราะว่าผมมีแผนสิมาอีกรอบอยู่ แต่ว่าอาจสิไปไสต้องไปรุ่นอีกเทื่อนึงครับ แล้วคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ การมาเที่ยวคนเดียวบ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับผม พอแค่ก้าวออกมาจาก อะไร safe zone ของตัวเองครับ ไปอย่างเดียวโซตายอย่างเดียวครับ ไปครับมาเที่ยวกันหลายๆครับผมสปป.ลาว